สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ ไลฟ์สดนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดสรุปงานซ่อมนะครับของ notebook นะครับเครื่องนี้ก็จะเป็น notebook Dell นะครับ Inspiron E 7240 นะครับ เครื่องนี้มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับชาร์จไฟไม่เข้าด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็เปิดติดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ย ไม่สามารถ on ได้นะครับเนื่องจากตัวแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้วนะครับก็ต้องต่อผ่านสายอะแดปเตอร์โดยตลอดนะครับ แล้วก็รุ่น Dell เนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นอะแดปเตอร์แท้ในการใช้งานด้วยนะครับไม่งั้นจะ มีปัญหาในเรื่องของการชาร์จนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่บวมนะครับในเรื่องนั้นด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจุดที่ผมทำการซ่อมนะครับ จุดที่ผมทำการซ่อมเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกเลยก็คือทำการเปลี่ยนตัวฐาน BIOS นะครับ ฐาน BIOS ก็คือเป็นตัวนี้นะครับฐานตรงนี้จะช่วยในการเก็บไฟนะครับแล้วก็ปล่อยไฟ 3.3 โวลต์นะครับ ซึ่ง ในเครื่องของลูกค้าเนี่ยไฟตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับจะขึ้นเป็น มิลลิโวลต์นะครับหรือว่ากระแสไฟเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับยังไม่ถึง1โวลต์เลย นะครับอันนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวฐานนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำการซ่อมไปเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยน ค่าตัวไฟล์ BIOS นะครับ ตัวไฟล์ BIOS ก็ จะอยู่ในเม็ดตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเรียกว่า ชิป BIOS นะครับ หรือว่าชิป SPI ROM นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด8ขาด้วยกันนะครับก็จะมีคำสั่งแล้วก็จะมีค่าไฟต่างๆนะครับในการอ่านค่าเขียนค่านะครับเข้าไปในตัวนี้นะครับผมก็ทำการถอดตัวเม็ด BIOS ตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ เขียนค่าใหม่นะครับแล้วก็เอาวางกลับไปไว้ที่เดิม นะครับ เท่านี้เครื่องก็จะกลับมา สามารถใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ข้อมูลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลลูกค้านะครับโปรแกรมนะครับแล้วก็ ไฟล์งานอื่นๆนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ การใช้งานตัวอินเทอร์เน็ตนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับอันนี้แบตเตอรี่มีอยู่ทั้งหมด 4% นะครับแต่ว่าไม่เก็บไฟแล้วนะครับถ้าถอดอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะดับเลยนะครับแต่ว่าการใช้งานอื่นๆสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมบลูทูธนะครับสามารถต่อได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ว่าจะสามารถพิมพ์ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า Google นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กัน ตอนนี้ผมเข้ามาเว็บไซต์ที่จะทำหน้าที่เช็คตัวคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวก็กด ปุ่มไปเลยนะครับ ปุ่มไหนที่กดติดเนี่ยจะขึ้นเป็น หน้าต่างสีขาวนะครับขึ้นเป็นกรอบสีขาวตรงนี้นะฮะ ตรงไหนที่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็จะเป็นสีเทาๆอยู่นะครับ หลักๆก็สามารถกดได้ทุกปุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวเสียงกันเลยดีกว่านะฮะเสียงด้วยเนาะ ตัว trackpad นะครับสามารถเลื่อนได้นะครับสามารถกดคลิกได้นะครับ เสียงก็สามารถใช้งานได้นะครับลำโพง speaker นะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย หลักๆแล้วเครื่องนี้ก็สามารถกู้กลับขึ้นมาได้นะครับในเครื่องของอาการเปิดไม่ติดนะครับ เนี่ยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องเปิดไม่ติดนะครับจะส่งซ่อมเนี่ยก็สามารถส่งซ่อมได้นะครับทางร้านก็จะรับทั้ง notebook นะครับแล้วก็ macbook เลยนะครับ notebook ก็รับเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับจอแตกเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรนะครับสามารถ รับซ่อมรับทำได้หมดเลยนะครับผม หน้าร้านนะครับจะมีทั้งหมด6สาขาด้วยกันนะครับสามารถเข้าไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับมีทั้งหมด6สาขานะครับ เบอร์ติดต่อนะครับมีบนหน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอสรุปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับขอบคุณครับ